On the Green เทปนี้นะครับอยู่ที่สนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับนะครับกับโปรคิวสวัสดีครับคิว
สวัสดีครับโปรเท่ครับ
ครับ
แน่นอนครับต่อเลยครับเรื่องของการพัต
อืม
ผมมีนักเรียนจำนวนมากครับ ที่ไม่เคยมาเรียนเกี่ยวกับจริงๆจังๆในเรื่องของการพัตเลยนะเพราะ คนส่วนมากเนี่ยโอเคการเรียนวงสวิงปรับสวิงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากเป็นเรื่องแบบโอ้โอเคไปเรียนแล้วโอเคแต่พอ
อ่า เพราะทุกคนอยากตีไกลขึ้นอยากตีตรงขึ้นแต่บางทีบางคนไม่เคยมาโฟกัสเรื่องนี้
ใช่แล้วหลายๆคนเนี่ยพอมาบอกว่าจะไปเรียนพัตเนี่ยฮะ มันมีอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles> อ่า
โอเคมันมีอะไรลึกซึ้งมากจริงๆครับไม่แพ้สวิงเลยถึงแม้ดูว่ามันเป็นการขยับ
ครับ ครับ
movement เพียงนิดเดียวนะครับแต่คำถามต่อมายอดฮิตครับโปรครับเนี่ยผมมักจะให้ลูกศิษย์เนี่ยยืน
อือฮึ
set up ในท่าที่เขารู้สึกว่าเป็นธรรมชาติตัวตนมากที่สุด
อืมอืม
นะครับเขามักจะยืนเนี่ยเป็นคำถามว่าเนี่ยโปรเนี่ยผมว่าเนี่ยปรึกษาหนะครับพอดีเลยผมยืนจดเนี่ยผมว่าจะไปดัด lie angle ของพัตเตอร์หน่อย
ครับ
ผมรู้สึกว่าเนี่ยตอนจดเนี่ยของผมเนี่ยมันกระดกเกินไปอะไรเงี้ย
กระโดดขึ้นเกินไปอ่า
หรือบางคนอ่ะจดแบบไม้ยกๆหน่อยก้านตั้งฉากเลย
อืม อืม
ส้นเนี่ย
ลอยเลย
ด้านในเนี่ยครับ
ครับ
ลอยนะครับผมคำถามต่อมาผมไปดัดก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาเรียน
อืม อืม
ผมว่าแล้วโปรคิดว่าถ้าเกิดว่าผมดัดให้มันแฟลตขนานกับพื้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะดีไหมโปรมันจะดีกว่าไหมหรือผมเรียนดีกว่า
อืม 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 อืม
คำตอบง่ายๆเลยครับ ว่าจะดัดก่อนหรือว่าเรียนก่อนคำตอบคือเรียนก่อนครับ
ครับ
ศาสตร์ในเรื่องของการพัตนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือเมืองนอกนะครับถ้าเกิดว่าจบหลักสูตรในการเรียนพัตอะไรก็แล้วแต่มาเนี่ยเขาจะคำนึงถึงในเรื่องของท่า set up ก่อน นะครับเช่นอันดับแรกเหมือนที่โปรเท่เคยบอกว่า
อืม ครับ
ตอน set up eye line อาจจะต้องอยู่บนเหนือของลูกกอล์ฟ
อ่า
หรือเหนือพัตเตอร์ใช่ไหมครับพอ
ครับ
eye line ได้ปุ๊บดูซิจับ grip อยู่ในอุ้งมือหรือเปล่า
ครับ
พอในอุ้งมือปุ๊บลองเช็คง่ายๆดูครับก็ตำแหน่งก้านเป็นเส้นเดียวกับท่อนแขน forearm
อืมจะมองไปฝั่งนี้จะไม่เห็นคลิปออกมาข้างหน้าข้างหลังเลย
ถูกต้องครับสมมุติว่าeye line ได้จับ grip ถูกปุ๊บทีนี้แหละครับลองดูเลยหลังจากนี้ดูเลยถ้าพัตเตอร์ปลายกระดกหรือส้นกระดกไปดัดเลย
อืมอืม
คำนึงอยู่2เรื่องนี้
โอเค
นะครับ
เพราะบางทีแล้วนี่ป้องกันการเสียตังค์ไม่ใช่เหตุด้วยนะ
ถูกต้องครับบางทีเนี่ยไปดัดมาเสร็จปุ๊บพอมาจัดท่า
ใช่ไหม อืม
set up เสร็จปุ๊บอ้าว
ไม่ได้ต้องดัดคืนอีก
ก็ไปดัดคืน
อืมเพราะฉะนั้นอย่างที่โปรคิวบอกดูก่อนเช็คตัวเองก่อนเลยเพราะบางทีบางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ไม่มีผลเหมือนกันแหละแต่มันไม่ใช่เสมอไป
ใช่ ถูกครับ
บางครั้งเป็นเรื่องของการ set up ตัวเองเล็กน้อยเลยแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่เหมือนเราจัด timing มันเล็กน้อยนิดนึงอะครับผมอันไหนสำคัญที่สุดอันไหนรองลงมา
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าท่าทางถูกต้องครับในการพัต
อืม
80% ลูกโอกาสลงหลุมได้สูงมาก
อืม
นะครับผมพอท่าทางถูกปุ๊บปรับไม้เนี่ยให้
อืม
lie angle เหมาะสมเนี่ยเพราะว่า
ครับ
lie angle ที่ไม่เหมาะสมส่งผลในเรื่องของการเล็งและ
ทิศทางด้วย
การเข้า Impact Spot ที่ไม่ตรงกลางด้วย
อืม ใช่ครับครับ
นะครับผมเห็นไหมมันเกิดได้หลายปัจจัยฉะนั้น ปรับท่าทางของคุณก่อนที่เราบอกไปมี2เรื่องนั่นเอง
อ่า ครับ อย่าลืมนะครับเช็คกับตัวเองก่อนไปเรียนกับโปรถามโปรหา pro Q ที่ Golfing Ground ก็ได้นะครับให้เขาช่วยดู
ยินดีครับ
เพราะฉะนั้นดูตัวเองก่อนเลยก่อนที่คุณจะเสียตังค์ทำอะไรโดยใช้เหตุ
ครับผม
นะครับขอบคุณ pro Q มากนะครับ
ยินดีครับ
และนี่ทั้งหมดของช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับ
ใช่